ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนานะครับผมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่านะครับผมพามาหาอยู่หากินครับผมมาเช้ามืดครับ พามายามกับ ดักหนูเมื่อนี้ดักสองอย่างครับ มีกับวงเดือนกับหนีบนะครับที่มีเงียกับสกายแลบครับผมเดี๋ยวมาติดตามบึงผลงานน้ำกันว่า ซ้ำกันครับ ดักซ้ำกันยี่สิบอัน อย่างละยี่สิบ เดี๋ยวว่าลุ่นเบิ่งน้ำกันติดตามเบิ่งว่าอันใด ที่ดี กว่ากันครับผม หัวเสียก็จะเป็นศูนย์หนึ่งครับกับวงเดือน น้ำก็ยังแห้งพันดีครับตรงนี้ก็ยังเป็นน้ำอยู่ครับล็อกนี่ ล็อกนี่ล็อกนี่นี่น้ำนะครับล็อกข้างล่างนี่ ระดับข้างเทิงนี่ครับผม ขึ้นกับอะไรมายามแล้วครับพี่น้อง เกิดหน้า นี่ตอนเช้ามืด พามาพี่พาน้องมาเบิ่งมาลุ่นน้ำกันนี่ครับผม <laughs> ก็มีห้อย ห้อยกับพ่อมีอยู่เด้ครับ ที่เขาให้บ่ อืมกับเสียครับพี่น้อง นี่แล้ววันนี้ครับห้อยห้อยคุยหากินครับ กับเสีย เสียไปเสียครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ยอยู่ครับพี่น้องหลังแรกกับเขาแล้วครับผม ขนเต็มอัญะครับพี่น้อง ไม่ขุดหากินนะครับผม โอ้หลังแรกก็ไม่โดนแล้วครับผม ปันฟ้าวแล้วครับผมหลุดครับผม เพราะว่าผม ว่าได้หยอดน้ำมันให้ความร้อนลื่นมันนะครับสกายแลบครับสกายแลบสกายแลบอ๋อมีลมครับลังนี่อ๋อบ่ลมครับบ่ลม นึกว่าโอ้ดีดครับ โอ้ยลั่นที่ซื้อครับลั่นฟ้าวครับพี่น้อง โอ้ยเข่าอยู่ครับผม นี่ว่าเขานะ ว่ามันล่ำแล้วครับพี่น้อง ยังครับผม <laughs> ทางก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ได้ครับผมทางก็งามอยู่ ถือว่าได้แต่พอมีโตอยู่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นน้องผมเดี๋ยวจะมาเก็บครับผมเพราะต้องยาวมาทางนี้ครับ อู้ หมอกก็เริ่มลงแล้วครับพี่น้อง อืมผลงานยังไม่ได้นะครับผม <laughs> โอ้โหสกายแลบครับพี่น้อง โดนนะครับผม อ่าเป็นไงครับผมดูนะครับผมโอ้โหเป็นไงครับผม สวยนะครับผม เป็นไงครับผม มาแล้วครับผมตัวแรกครับ มานะครับตัวนึงครับผม อืม ทำผลงานนะครับ อืมสกายแลบเอาแล้วนะครับ วงเดือนยังว่าได้นะครับผม วงเดือนกับเขาดีนะ ขยับปลาขยับครับพี่น้องหลังนี้ ปลาขยับโอ้โหโดนครับหลังนี้โดนนะครับน้อง วงเดือนเอาละครับวงเดือนครับผมนี่วงเดือนวงเดือน อ๋อ โอ้ โอ้โหนี่อยู่นะครับผมตัวใหญ่ครับผมใหญ่ครับ มาเสื้อศูนย์หนึ่งครับผมมาเสื้อหายากครับศูนย์หนึ่ง อยากจัดการหนูจักคราวครับผมสกายแลบตัวหนึ่งวงเดือนตัวหนึ่งครับผม ยังหลังละโตนะครับพี่น้อง โอ้หลังนี้เขาครับผม โอ้โหยังนี่ครับผม กัดเสียกมันมีตั้งหากมันดักไว้ตรงนี้ครับ นี่ได้แต่ขนครับผมดิ้นหลุด ไปตั้งไหนหนู นี่ผมดักวันนี้ นี่ทางออกมานี่ครับ ได้แต่ขน <laughs> หนูว่าอยู่ ได้แต่ขนนี่ดักวันนี้มีขวยครับ ดักไว้สองหลัง โอ้ไกลแหละพี่นี่อันหนึ่ง มาถือนะครับนี่หลังนี่บอลัน หนูมาเข่า อ่ะดุนมีขวยครับตรงนี้ ดักไว้สองหลัง เอา โดนนะครับผม ถือวงเดือนครับผม ดักมานี่ครับนี่ขวยนี่ครับ นี่ขวยอยู่นะครับผม ดักสกายแลบไปทางนี้ครับผมสกายแลบบ่เข่านะครับบ่พานครับ ตายวงเดือนครับ เรียบร้อยครับ มันถ้าจะงงครับพี่น้องเรียกดักไปทางใดครับผม หาไม้กันครับพี่น้อง งงกับดัก เพราะว่ามันมืดนะครับพี่น้อง ดักมันแนมไม่ค่อยเห็นครับ ดักนี่ตัวนี้ครับพี่น้อง ดักมันนี่ครับผม อยู่บนนี้ครับพี่น้อง โอ้ย ถือครับพี่น้องว่าอยู่ครับ แต่ขี้ตมครับพี่น้อง <laughs> หลุดครับ โอ้โห หนูเข่าดีครับวงเดือน แต่เมื่อคืนไม่ได้มายามนะครับไม่ได้มายามคืนเนาะ มันก็เลยอยากหลุดครับผม หลุดหลายโตเลยครับ วงเดือนเขาดีอยู่ หลุด ส่วนมากที่หลุด ถือว่าจัง แต่ว่าหนูตรงนี้เป็นหมายคือว่าน้ำมัน ท่วมแล้วมันแห้งไปแล้วครับผม คือหมายนี่มันจะเป็นโคกอยู่ หนูมันก็เลยอยากจะ ผมว่าคิดว่านะหนูมันจะมันรวมกันอยู่ตรงนี้แล้ว ไปแล้ว ไม่โดนนะครับผมสกายแล็บ มามานี่ก็บ่ผิดหวังครับผมมาย่ำใดก็ได้ พอได้กินอยู่ครับผม ผมเบิ่งแล้วย่านจะหลงอยู่แล้วครับผมกับดักมือนี่ หนูบ่เข่าแล้วนะครับผมสกายแล็บ เสียงอย่างข้าง ดักยังไว้บนหลังเลย ไม่นะ วงเดือนสกายแล็บ เอ้ สกายแล็บมันไม่มีเงียหล่อครับผมโอ้โห ดิ้นครับพี่น้องดิ้นดิ้นดิ้นโอ้หลุดไปซ้ำครับพี่น้อง ถือวงเดือนครับผม เออเออหลุดครับผม หลุดหลุดหลุดมาหันนี่โอ้โหบักไงครับผม ตามหามันก่อน โอ้ว่าหันได้แต่ขนครับพี่น้อง ตามมาทันครับผม เสียดายครับผม เมื่อคืนมายามสิได้ หลายอยู่นะครับผมได้หลายน่าจะได้หลายโตครับ โอ้ หลังนี้ครับใกล้ๆกัน ผมว่าหนูน่าจะมีโต มีห้อยคุยหากินหนูรวมอยู่นะผมว่า นี่เรียบร้อยครับมินครับผม เกือบหลุดครับ อยู่ครับหลังนี้ หนูที่ไส้นี่แหละครับผมหนู งามอยู่ครับผม ตอนนี้เป็นวงเดือนนะครับผม โดดเด่นอยู่ครับผม เขาเขา เขาดีสุดครับผมวงเดือน <laughs> เพราะว่ามีเงียหล่อเลยครับพี่น้องสกายแลบ เดตัวเดียว เพราะว่าดักตามทางเขาตกใจเบิดนก ไหนเนาะนี่เนาะ <laughs> สกายแลบเขามาดักทางอย่างเดียว มีเงียหล่อมันก็เลย บ่ค่อยฮอตปานใด อาศัยหนูแลนมานำทาง ถ้าหนูมาแลนมานำทางที่เขา ดักกลับไว้มันก็บ่ถือครับผม ก็ลั่นนี่แหละครับสกายแลบ ลั่นฟ้าถ้าถึงหนูต้องล่มครับพี่น้อง กัดครับผมหนูกัด บ่เข่านะถ้ากัดนี่ผมเบื่อแนวนี่แหละครับนี่ กัดบ่กัดหน่อยนึงสกายแลบนี่เบื่ออย่างเบื่อสอมครับพี่น้อง ขวยครับมึงนี่ มีขวยครับผมก็เลย ถ้าใส่วงเดือนก็ ที่ได้กินอยู่แล้วครับผม แต่ผมลองเอาสกายแลบใส่ ทางดีๆนะครับผมเป็นทางงามๆใส่สกายแลบ เข่านะครับ นี่ตรงนั้นก็เป็นขวยครับพี่น้อง ตรงนี้กุ้ยหากินนะแหลกแล้วตรงนี้มีอยู่นะครับแต่บ่เข่าครับ ไว้คุยหากินนะครับตรงนี้แถวๆนี้ คุยดี หนูบ่พันบวงเลยครับ ถือว่าไอ้สกายแล็บเฮานี่มันต้นทุนมันต่ำครับผม โอ้เขา ก็พอได้กินอยู่สกายแล็บก็ได้ นึกว่าเขานะหลังหนึ่งสุดท้ายล็อกนี่ เงียบครับ ไม้นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ยังไปยังมาก็หลงกับดักแหละครับผม สกายแล็บอย่างเงียบๆหน่อยครับผม สู่วงเดือนมาได้ครับ วงเดือนมันมีเงียหลอดเลยครับพี่น้อง ใกล้สิเบิดละสกายแล็บเฮานี่ต้องมี ทางครับผม ถ้าว่ามีทางแลน ดักมั่วๆก็บ่อยากติดเลยครับ ต้องดักนำทางครับผมทางที่ว่าเขาคิดว่ามันหนูมันแลนนะ ถึงมีห้อยตีนห้อย กัด คือห้อยดักจังสี่แหละครับผมคือห้อยแลนใหม่ๆงามๆ แต่วงเดือนห้อยคุยเขาก็ดัก นะมาเข่าแล้วครับแต่ว่าอยู่ครับผม หนูเข่าดีครับผม เข่าแทบทุกอันครับวงเดือน กับเหล็ก ไม่ได้โตนะครับเนี่ย ไม่ใช่ก็ได้แต่ขนมันครับ มันว่ามันลั่นแล้วมันถือว่าจังประมาณนี้ครับผม ถือว่าตรงจุด ก็เลยว่าได้หนู <laughs> หนูเขาอันนี้ ห้อยหนูหน่อยมาแทะนี่ดินน้ำมันนี่ หนูพวกหนูซิงตัวน้อยๆหนูแดงหนูซิงนะครับ เสียงหนูห้องครับพี่น้องอ๋อพูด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  ถือใส่นอนนี่เนาะครับถือวงเดือนครับพี่น้อง พูดบักใหญ่ครับผม โอ้เขาคอนะครับ แล่นหมูมัวครับผม วงเดือนเฮ็ดผลงานครับ อยู่ครับ อยู่ครับพี่น้องอยู่ครับผม วงเดือนนี้ ถือว่าผ่านนะครับผม มา มายามใดก็ได้ ได้กินครับ ใส่วงเดือน <laughs> ตรงนี้มีห้อยกัด นี่ กัดโฟมนะครับพี่น้อง กัดโฟมครับผม ห้อยกัดห้อยขี่ครับผม นี่ดักหมดทรงไว้ โดนนะครับผม อยู่ครับ อืม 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 คุยหากินเนี่ย มีน่าจะเป็นตัวเดียวกันครับผม เดี๋ยวจะหนีบมือเอาครับพี่น้อง <laughs> หนีบมือเจ็บครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สันหาเลาะทุ่งนาครับ ก็มีกำลังใจให้คลิปไปเรื่อยๆแล้วครับผม ผลงานในสกายแลบเขาอาจจะบ่ดีครับผม เพิ่ง ได้ไปตัวเดียวครับ เมื่อนี้ครับผม สู่วงเดือนบ่ได้ครับผม วงเดือนเฮ็ดผลงานดีกว่าครับ นี่วงเดือนนะครับ อยู่นะครับนี่หลังสุดท้ายครับผม มานี่ครับ จบแล้วครับผม ผลงาน งานถือว่าโอเคครับวันนี้ครับผม ส่วนมากจะได้วงเดือนครับ วงเดือนมีเงี้ยล่อครับผม อันนี้อาศัยเขาดักตามทางมันอย่างเดียว มันไม่มีเงียล่อ มันก็เลย บ่ค่อยเข้ามันได้ <laughs> ไอเรื่องเรื่องมันบ่มีเงียล่อนี่ ไอ้วงเดือนเขามันมีเงียล่อ มีหัวเสื้อล่ออีกเที่ยหนึ่งเนาะ มันก็ต้องเข้าดีกว่าสิครับ นะเดี๋ยวมันเบิ่งผลงานกันได้ยักโตครับ ผลงานของเมื่อนี้ครับผมเช้านี้แล้วนะครับคืนบ่ได้มายามนะครับผมได้ยักโตครับผม วงเดือนเนาะ อันนี้สกายแล้วครับผมหนึ่ง หนึ่งคะแนนครับผม ยี่สิบ ในหนึ่งครับผม ไปจักหน่อยนะครับ วงเดือนครับ หนึ่งครับผม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมวงเดือนแปดนะครับผม รุดกับพันนั่นครับผมวงเดือนถ้าบ่รุดก็ฉี สิบก็โตนะครับผมถ้าวงเดือนบ่รุดครับผม รุดจะจะเลยเห็นเห็นตัวหนึ่งเลยครับผม แต่ที่ว่าพี่ลั่นที่ว่ารุดก็ หลายครับผมหลายโต แปดนะครับผมหนูมื่อนี้ก็เก้าโตครับผมกับดักยางละยี่สิบครับผม ถือว่าผลงานก็โอเคครับผมเข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากซ่องครับผมสันหาเลาะทุ่งนาครับผมกับหนาพบพ่อกันไหมครับผมมีเรื่องราวดีๆกันจะมาฝากครับผม คือว่าอันนี้มันมีเงี้ยล่อครับมีมีขี้ไต้นะครับขี้ไต้ผสมโฟมสูตรของผม ไอ้สีเป็นข้าวโพดแกนข้าวโพดแห้งก็ได้ก็แล้วแต่นะครับคนถนัดที่หาได้ครับผมแล้วแต่เขาก็ใส่หัวเสีย อันนี้เป็นสูตรหนึ่งครับผม สูตรหนึ่งหัวเสียหายาง มาทดสอบไม้นี่ครับเป็น รอบแรกเลยครับของปีนี้ครับผม คือน้ำยังไม่แห้งนะครับหนูก็ตัวงามๆเลยครับผม หนูมีหนูน้อยครับผมมีหนูใหญ่ครับรุ่นรุ่น กันนะพบกันไหมครับสวัสดีครับผม เอา อุ้ย ไงครับเนาะ ใสสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ